สวัสดีครับ คุณครูชวลิต ผมนายพิสิษฐ์ พรบุญบานเย็น ห้องม ห้าทับหนึ่ง เลขที่ สิบห้า วันนี้ผมจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกที่ผมได้ค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องประเภทของศาสนาครับ อันนี้เป็นงานของผมนะครับ ครับ ประเภทของศาสนาแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อหลักๆ คือ หนึ่ง แบ่งตามลักษณะของเผ่าพันธุ์ สอง แบ่งตามลำดับแห่งวิวัฒนาการของศาสนา สาม แบ่งตามประเภทของผู้นับถือศาสนา และ สี่ แบ่งตามการนับถือศาสนาครับ ข้อ หนึ่ง แบ่งตามลักษณะของเผ่าพันธุ์ แบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มครับ หนึ่ง กลุ่มอารยันมีสี่ศาสนา คือศาสนาพราหมณ์ ฮินดู เชน พุทธศาสนา และศาสนาซิกข์ครับ สอง กลุ่มมองโกมีสามศาสนา คือศาสนาเต๋า ขงจื้อ และชินโต สาม กลุ่มเชมิติกสี่ศาสนา คือศาสนาโซโรฮัสเตอร์ ศาสนายิว คริสต์ และอิสลาม หัวข้อที่สองครับ แบ่งตามลำดับแห่งวิวัฒนาการของศาสนา มีสองประเภทคือ หนึ่ง ศาสนาธรรมชาติ คือศาสนาที่นับถือธรรมชาติมีความรู้สึกสำนึกว่าในธรรมชาติ เช่น แม่น้ำ ภูเขา ป่าไม้ เป็นต้น มีวิญญาณสิงอยู่ จึงแสดงความเคารพนับถือด้วยการสังเวย เป็นต้น การที่มนุษย์ได้เห็นปรากฏการณ์ต่างๆทางธรรมชาติ ได้เอาความรู้สึกสามัญของมนุษย์เข้าจับจนทำให้เกิดความเชื่อว่าทุกอย่างต้องมีผู้สร้างในธรรมชาตินั้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในธรรมชาติคอยควบคุมอยู่ ซึ่งเป็นการแสดงออกของศาสนาดั้งเดิมและเป็นขั้นแรกของมนุษย์ ซึ่งแสดงออกความสำนึกเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหนือธรรมชาติครับ สอง ศาสนาองค์กร ศาสนานี้เป็นศาสนาที่มีวิวัฒนาการ โดยลำดับศาสนามีการจัดรูปแบบ มีการควบคุมให้เป็นระบบจนถึงก่อตั้งเป็นสถาบันขึ้น และมีความมั่นคงและถาวร หัวข้อที่สาม แบ่งตามประเภทของผู้นับถือศาสนาครับ มีสามประเภท คือ หนึ่ง ศาสนาเผ่า คือศาสนาชนเผ่าใดเผ่าหนึ่ง มีความเชื่อในกลุ่มของตน เช่น ศาสนาโบราณเผ่าต่างๆ ซึ่งอาจพัฒนาเป็นศาสนาชาติ เช่น ศาสนาฮินดู เชน ยูได ชินโต ขงจื้อ เป็นต้นครับ มีการนับถือเฉพาะในชาติใดชาติหนึ่ง เช่น ศาสนาฮินดูนับถือกันในเฉพาะประเทศอินเดีย ศาสนาโซโรฮัสนับถือเฉพาะเผ่าเปอร์เซีย และศาสนายูไดนับถือเฉพาะหมู่อิสราเอล เป็นต้นครับ สอง ศาสนาโลก คือศาสนาผู้นับถือกระจายอยู่ทั่วโลกไม่ได้จำกัดเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ณ ที่แห่งใดแห่งหนึ่ง เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม เรียกอีกอย่างว่าศาสนาสากลครับ สาม ศาสนากลุ่ม คือศาสนาที่เกิดจากศาสนาใหญ่ๆ หรือนิกายย่อยของศาสนาสากล ซึ่งเกิดจากสาเหตุความกดดันทางสังคม เช่น การเหยียดสีผิว ลัทธิทางกฎหมาย ความไม่เท่าเทียมกัน เป็นต้น กลุ่มที่เสียเปรียบทางสังคมมีประสงค์ที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ และดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของตน จึงฟื้นฟูสิทธิทางศาสนาและระบบสังคมให้เป็นของตัวเองขึ้นมาใหม่ จะรวบรวมผู้คนที่เห็นด้วยทำการเผยแพร่ศาสนาและวัฒนธรรมของตนในต่างแดน เช่น กลุ่มชาวพุทธในอินเดีย กลุ่มมุสลิมในอเมริกา และกลุ่มโซโรฮัสในอินเดีย กลุ่มฮินดูในแอฟริกาใต้ เป็นต้น โดยอาศัยศาสนาเป็นพลังชี้นำครับ หัวข้อที่สี่ แบ่งตามการนับถือพระเจ้า จะแบ่งได้เป็นสองประเภทนะครับ หัวข้อที่หนึ่ง อเทวนิยม กลุ่มศาสนาประเภทนี้ไม่เชื่อการมีอยู่จริงของพระเจ้า โดยเชื่อว่าโลกและทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้น สามารถเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ เชื่อว่ามนุษย์กำหนดชะตาชีวิตของตนเอง ทุกสิ่งเป็นไปได้ตามเหตุปัจจัยครับ ศาสนาประเภทนี้ได้แก่ศาสนาพุทธและศาสนาเชน ข้อสอง เทวนิยม ศาสนาประเภทนี้จะเชื่อว่ามีเทพเจ้ายิ่งใหญ่เหนือเทพเจ้าทั้งหลาย หรือที่เรียกว่าพระเจ้า มีพระเจ้าสูงสุดเพียงองค์เดียว พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกและทุกสรรพสิ่ง เชื่อว่าพระเจ้าติดต่อกับมนุษย์ โดยผ่านศาสดาพยาหลายองค์ เช่นพระอัลเลาะห์ทรงติดต่อกับพระบีมูฮัมหมัด พระยะโฮวา และทรงติดต่อกับท่านโมเสสและพระเยซู ส่วนบางศาสนาก็นับถือพระเจ้าหลายองค์ บางศาสนานับถือพระเจ้าองค์เดียว เป็นต้นครับ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ